สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้ หลังจากบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายวันนะครับพี่น้องจากมีภารกิจจำเป็นครับโอ้ครับ ก็เลยมื้อนี้มามีโอกาสว่างก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งสำหรับทุเรียน มื้อนี้สำหรับทุเรียนน้อยเลยครับพี่น้องปลูกใหม่ครับ ทุเรียนปลูกแค่ สองเดือน กว่าๆครับพี่น้องนี่ กิ่งพันธุ์กับต้นละร้อยกว่าบาทครับพี่น้องร้อยห้าสิบอืม พิกัดอยู่นี่พิกัดแปลงนี่ครับพี่น้อง อยู่บ้านเกษตรภูทองครับ ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นเป็นสวนทุเรียนผู้ใหญ่บ้านเกษตรภูทองครับ ผู้ใหญ่บัญชาครับพี่น้องกะมาอัปเดตพี่น้องเบิง แปลงนี้ครับพี่น้อง จากทุเรียนสองเดือนกว่าครับพี่น้องนี่ ที่ละยอดออกยอดชุดที่สองครับพี่น้องต้นนี้ นี่ครับ นี่ นี่ยอดยอดกำลังสีเขียวเข้มนะครับพี่น้องนี่นี่ นี่แต่ว่าเพิ่นรักษามาเลี้ยงดีๆแฮงนะครับตามรอบด้วยครับพี่น้อง นี่ เอาทุเรียนหน่อยนี่ปลูกใหม่ๆบางต้นกะถ้าระบบรากเดินดี กะทุเรียนสิยอดเดินดีครับนี่นี่ยอดต้นนี้กำลังสิออกอีกแล้วครับนี่ทุเรียนสอง เดือนกว่าๆครับพี่น้องเป็นดิน ดินลูกรังครับพี่น้องนี่ก็เบิ่งครับนี่ครับ ดินหินปนลูกรังครับ หินปนลูกรังมีดินแดงผสมนิดหน่อยครับมันแล้วแต่พื้นที่ครับนี่ล่ะเพิ่นก็สิปลูกข้าวโพด เป็นพี่เลี้ยงปลูก ฟักทองนี่ครับพี่น้องทางพุ่นก็ปลูกข้าวโพด นี่แหละครับพี่น้อง ปลูกข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยง แต่นี่ครับฟักทองนี่เริ่มเริ่มติดลูกเลยนะครับพี่น้องนี่ นี่ติดลูกแล้ว ทางคุณเพิ่นปลูกข้าวโพดข้าวโพดนี่ ข้าวโพดนี่มันสิใช้เวลาแค่สามเดือนนะครับพี่น้องสามเดือนกว่าๆก็สิเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ตรงนี้แหละครับพี่น้องนี่แหละเขาเอิ้นว่า พืชพี่เลี้ยงนะครับพี่น้อง นี่ เพิ่นปลูกไว้คุยางครับนี่ถ้านี่บักแตงโมพี่นี่ครับพี่น้องนี่ล่ะ โอ้บักแตงโมครับพี่น้องนี่เด้ ไม่ร่องมันนะครับอืมช่วงนี้มันเป็นฝนตกหน้าฝนอยู่มันปลูกในร่องเพิ่นบ่ได้วางระบบน้ำเนี่ยครับตัวนี้ นี่บ่ได้วางระบบน้ำนะครับแตงโมนี่นี่ นี่ มันปลูกในระในร่องทุเรียน เพราะว่าตัวนี้ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ฝนตกนะครับพี่น้องนี่พี่ครับทุเรียน สองเดือน ครับซ้ำมาสองเดือนแหละครับ มื้อนี้ก็วันที่ สิบครับ เพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้าพุ่นจังสิครบสามเดือนครับพี่น้องนี่ยอดเดิน ปุ๋ยเราใส่เป็นอินทรีย์ครับพี่น้อง ปุ๋ยใส่เป็นอินทรีย์ หกสามสามครับ แล้วแต่คนครับมันสิมีหกสามสามเก้าสามสามก็ได้ครับนี่ยอดแล้วเดินดีแห้งครับพี่น้อง พยาบาลบัญชานี่ก่อนเพิ่นสิมาปลูกทุเรียนครับเพิ่นศึกษาเด้ครับ ศึกษาระบบ พวกแมลงนี่นะครับพี่น้องนี่ล่ะนี่ เราสิสีดเลยครับอาทิตย์ละเทียนะครับแมลงนี่ครับพวกยอดกำลังออกเนี่ยนะครับ เพิ่นก็สิมีควบคุมไข่ไปนํครับสีดพวกแมลงเพจจักจั่นนี่นะครับพี่น้องสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ครับ อืมถ้าทุเรียนปลูกใหม่ ถ้ารักษาแมลงบ่ได้ ยอดก็สิออกมากก็สิบิดๆงอๆใบก็สิใหม่ครับมึงที่นะครับ เรารักษาดีแห้งครับนี่บ้านก็สิข้างๆก็สิปลูกบักพริก ไปยางละต้นสองต้นเป็นพี่เลี้ยงนะครับพี่น้อง บ่เป็นพี่เลี้ยงซื่อๆครับได้กินพร้อมได้ขายพร้อมนี่ครับเอิ้นว่าพี่เลี้ยง ทุเรียน คุณบ่ให้พื้นที่ว่างนะครับช่วงหน้าฝนนี่ครับ ระบบน้ำเราเป็นสองหัวระบบสปริงเกอร์ครับนี่ พี่น้องก็ถามว่า ระบบน้ำแล้วเป็นยังไงครับระบบน้ำแปลงนี่สุดยอดดีครับเพิ่นว่างระบบน้ำดีๆแห้งครับ ระบบน้ำเพิ่น ท่อกับบ่ได้ใส่ท่อใหญ่นะครับ ท่อเมี่ยนก็ใส่ท่อสองนิ้วหนึ่ง แรงก็ใส่ ไอ้แนว ไดสูบน้ำก็ใส่สองแรงครับ ถ้าอยู่นี่ความไกลของเมนมันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิไล่ฟัง พี่น้องเห็นอยู่ตัวเสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง เสาไฟฟ้าต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่สิบสองเมตรสี่สิบกว่าเมตร อืมอยู่นี่อยู่อยู่ประมาณ หนึ่งสองสามนั่นครับ สามส่วนก็อยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบ บานอีกต้นสันต้นหนึ่งครับ ปวดตกอยู่ เก็บสองร้อยเมตรนะครับ อืมนี่ละเมนเพิ่นนี่ครับร้อยกว่าเมตรเก็บสองร้อยครับนี่ละนี่นี่แท้ ตัวนี้เป็นเมนกลางเลยนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นฝังไปแล้วนี่ นี่เพิ่นฝังไปแล้วนี่คือเมนกลาง แค่พี่น้องอยาก แปลงนี้เป็นแปลงที่ศึกษาได้นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องอยู่ใกล้แถวนี้ก็มาศึกษาได้แล้วบ่ห่วงหรอกครับ ศึกษาระบบน้ำมื้อนี้เราไปประชุมเราเราบ่ออกสื่อครับพี่น้องพยาบาลเราให้มาถ่ายเลยครับพี่น้องถ่าย ถ่ายแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือเมนมันนะครับพี่น้องนี่เมนนี่ว่างไปยาวๆสินะครับพี่น้องต้องพูด เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบ่อน้ำให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกถ่ายคลิป บ่อน้ำแล้วก็มา แล้วก็มาอันเป็นไดสองแรงสูบมาลงนี่ครับ ความยาวของเมนมันนะครับพี่น้องห่วยตก เกือบสองร้อยเมตรครับ เอาสิซะ แล้วก็ว่างทอ สองนิ้วนะครับพี่น้อง นี่ทอสองนิ้วบานก็จะแยกเป็นว่าวเห็นบ่ครับพี่น้อง ว่าวปิดเปิดแต่ละฝั่ง นี่เป็นเห็ดโผล่มาแล้วเพิ่นก็ปลูกข้าวโพด ใส่ร่อง ว่าวว่างร่องนี่แหละครับปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดข้าวโพดก็ไว้ถ้ากินได้เป็นข้าวโพด ข้าวเหนียวข้างผุนเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับพี่น้องนี่แหละนี่ก็แยกมาทางนี้ครับนี่แต่ละแถวเด้อนี่แปลว่าเพิ่นฝังไปแล้ว ฟังนี่ก็สิอยู่ประมาณ ระบบ แต่ละแถวนี่ห้ามห้ามให้เฮ็ดให้เกินสิบกว่าต้นนะครับสิบต้นนี่ แรงดันของเฮามันสิบ่แห้งครับตัวแยกออกได้ครับพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่ประมาณ เจ็ดต้นครับ เจ็ดต้นมันก็สิอยู่ถ้ารวมเป็นเป็นหัว สปริงเกอร์มันเจ็ดต้นนี่มันก็สิสิบถ้ามันทุเรียนใหญ่ครับมันสิเป็นสิบสี่หัวเลยครับแต่ละต้นมันสองหัว นี่ล่ะทุเรียนเรา ทุเรียนปลูก สองเดือนกว่านี่ยอดเดินนะครับยอดชุดแรกเริ่มแก่แล้วครับ ถ้ายอดชุดแรกเริ่มแก่นี่ เขารักษา ยอดชุดแรกเริ่มแก่เริ่มใบเขียวเข้มบาดชุดสองมันก็สิออกเลยครับพี่น้อง นี่นี่ยอดชุดสองกำลังออก นี่ครับทุเรียนแค่สองเดือนครับพี่น้อง ครับมีถ้าเขารักษาใบ ได้ชุดสองมากก็สมบูรณ์แล้วครับพี่น้อง นี่ทุเรียน ทุเรียนปัญหาหลักที่สุดครับถ้าเขารักษาแมลงได้นี่ใส่ปุ๋ยได้ก็งามครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็เป็นพืชผีเลี้ยงครับพี่น้องนี่เหรอ บักอื้อครับฝักทอง เบิ่งแล้ว อู้ หน่วยที่โดกแข้งครับนี่แหละพี่น้องหน่วยมัน ครับหน่วยมัน นี่แหละครับคือเอิ้นว่าพืชพี่เลี้ยงครับพี่น้อง พืชพี่เลี้ยงเขาสิปลูกยังก็ได้ครับเป็นพืชหมุนเวียน เป็นพืชหมุนเวียนช่วงทุเรียนเฮาสิได้เก็บผลผลิตนะครับสี่ปีครับนี่แหละเขาเอิ้นว่าพืชพี่เลี้ยงครับ อืมอย่าให้พื้นที่เฮาว่างเปล่าถือว่าเป็นแปลงตัวอย่าง ดีนะครับพี่น้องนี่ล่ะ ก็ปลูก ฟักทอง ฟักทองแล้วก็แตงโมข้าวโพดครับพี่น้องเป็นผสมผสาน ที่อยู่นี่ทั้งหมดสิบสองไร่เลยครับพี่น้อง เพิ่นปลูกแบ่งเป็นสามส่วนครับพี่น้อง ปลูกทุเรียนร้อยกว่าต้น มะยมชีดอีกสตออีกนะครับพี่น้องบ้านระหว่างกลางเพิ่นก็สิปลูกนี่นะครับพี่น้อง นี่ล่ะ ปลูกนี่ตัวนี้บักตัวนี้ ตัวนี้แตงโมครับพี่น้องโอ้เอาไปไม่เน้น ตัวนี้นะครับพี่น้องตัว ตัวที่เวลาผลผลิตเท่าใดสิได้ขายครับพี่น้องนี่แหละผมว่าพืชพี่เลี้ยงสิได้ขาย ขายว่าอย่างไรครับขายแล้วก็สิมา มาดูแลทุเรียนว่าง่ายๆมาดูแลทุเรียน มาซื้อปุ๋ยซื้อหยังนี่แหละครับพี่น้องอืม นี่แหละครับพี่น้องโอ้ยปักแตงโม หน่วยไปก่อนนี่ครับพี่น้องแต่ว่ามันมันแก่ครับพี่น้อง นี่ ปักแตงโมนี่บ่ได้หดน้ำนะครับแต่ว่าช่วงนี้ฝน มันตกนะครับ ตั้งแต่เราตั้งแต่เราปลูกมาครับเราปลูกเดือนพฤษภาเนาะปลายเดือนพฤษภา ฝนมันก็ตกเรื่อยๆบางก็หดน้ำเนี่ยครับส่วนมากทุเรียนใหม่ๆครับ นี่มึงที่ครับ หยอดมัน ตัวนี้ปลูกไม้ครับนี่ ตัวนี้ปลูกไม้เสริมครับ ทุเรียนผู้ใหญ่บ้านบัญชานี่ แน่นอนเนี่ยครับพี่น้อง เราบ่เฮ็ดคือหมูนะครับพี่น้อง ตัวใดเงาเงา เงาแน่บ่ได้ยอดบ่เดินแล้วเปลี่ยนเลยครับพี่น้องสุดยอดดีๆครับ ถ้าปลูก ถ้าปลูกประมาณเดือนกว่าเนาะยอดบ่เดินส่งบ่คือ เปลี่ยนเลยครับพี่น้องนี่ที่เราเปลี่ยนมาใหม่ยอดเดินดีแห้งครับตรงนี้เปลี่ยนใหม่ครับนี่ ผู้ลงคนกะ มาเปลี่ยนกับปลูกข่างนะครับแล้วออกเลยครับอืมปลูกใหม่เลยนี่ ยอดเดินดีครับพี่น้อง อยู่นี่เราปลูกเป็นสามส่วนครับพี่น้อง แบ่งเป็นสามส่วน เอายางพาราออก เป็นสามส่วนครับทั้งรุมกับปลูกมะยมชิดครับพี่น้อง นี่แหละครับคือ พื้นที่เขาบ่ให้ว่างครับเพิ่งกับปลูกฟักทองนี่แหละครับพี่น้องคุ้มหญ้าไปน้ำแต่กับควบคุมความซุ่มไปในแปลงนะครับพี่น้อง อ่านี่ ทั้งคุณก็ เฮ็ดดีดีครับเป็น เป็นผสมผสานได้ดีแห้งครับเพราะมา ปลูกบ่ให้พื้นที่ว่างบานทั้งลุ่มบานเพิ่นสิปลูกเป็นมันแก้วเลยครับ เขาเอิ้นว่ามันม่วงนะครับพี่น้อง เห็นมันม่วงนะครับพี่น้อง ปลูกในร่อง ตัวฟักทองเรานี่โอ้ยหน่วยดกแห้งครับพี่น้องนี่ล่ะ หน่วยดกแห้ง เขาโคตรจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ละเพิ่นแบ่งเป็นสามส่วน ก็แม่นบ้านเท่ากับว่าดิน ดินลูกรังนะครับพี่น้องนี่ดินหินดินลูกรังแล้วนี่ล่ะ พี่น้อง ดินหินดินลูกรังนะครับพี่น้องนี่เบิ่งเอาครับพี่น้อง ดินหินดินลูกรังครับพี่น้อง นี่ทุเรียนแค่สองเดือนครับ หยอดออกมารักษาหยอดได้สุดแหลกสุดต่อไปกันกำลังกำลังจะเอิ้นว่าเป็นหางปลาทูครับพี่น้องนี่ล่ะ นี่ทั้งรุมนี่เป็นมะยมชิดครับพี่น้องนี่ แปลงดินแปลงนี่มันสิเป็นหลังเตาเลยครับพี่น้องนี่ ดินแปลงนี่มันสิเป็นหลังเตาลงมาครับพี่น้องนั่นเดี๋ยวสิถ่ายไปเบิ่งครับนี่นี่นี่ ส่วงว่างหันท้ายอยู่กลางๆน่ะเป็นโอ่งนั่นสิเป็นหลังเตา หลังเตาแหละไหลทั้งผุ่นน้ำไหลลงมาทั้งผีน้ำครับ นี่ เราต่อน้ำไว้ไว้อย่างนะครับนี่ ต่อน้ำไว้เวลาเปิดมากกับมาใส่ถังไว้นี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นจุดนะครับพี่น้องนี่ ช่วงนี้เพิ่นยังใส่อันนั้นอยู่ครับเวลาพ่นยางใส่เป็นแบตเตอรี่ครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นจุด ว่าง่ายเพิ่นสิบ่ต้องย่างไปเอาอยู่บ่อนะครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นวาล์ว ต่อออกมาไว้นี่ยามนั้นก็มาเปิดน้ำใส่ถังไว้ถ้าใส่เวลาพ่นหยอกพ่นยาพ่นฮอร์โมนครับเพิ่นเฮ็ดเป็นจุดไปสามจุด สะดวกครับ วางแผนเนี่ยดีแห้งครับ นี่ทั้งลุงก็เป็นมะยมชิดครับพี่น้องเบิ่งเอา มะยมชิดกับปลูกพร้อมกันครับ เป็นแปลงทุเรียนที่ เป็นผสมผสานดีๆครับนี่ตัวนี้ก็สิปลูกมะแฟงเลยครับพี่น้องนี่ มะแฟง ผู้ลงคนว่าปลูกนั่นปลูกแซะนั่นเซทุเรียน ผิดเป็นมะเป็นมะแฟงก็สิมี แมงเต่าทองบักอื้อก็มีครับทุกอย่างก็มีเบิดนะครับพี่น้องมันอยู่ที่เฮาสิดูแลรักษาครับพี่น้อง ทุกอย่างมีเบิด มาเลี้ยงนะครับ บางทีมาเลี้ยงมันก็คนละอย่างครับนี่คือว่าตัว ตัวตัวฟักทองเนี่ยก็สิแมงเต่าทองมาเลี้ยงกับพ่นยานิดหน่อยครับพี่น้อง เพิ่นปลูกเป็นผสมผสานนะครับบ่ได้เจาะจงอย่างเดียวปลูกทุเรียนนะว่านี่ก็ปลูกมันม่วงครับพี่น้อง ข้างพุ่นก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ให้พื้นที่ว่าง ต่อยางกันนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวต่อยางปลูกตัดยางออกปลูกนี่ต่อยางยังคือเก่าเลยครับนี่ไถบ่ได้ พี่น้องว่าถามว่าผู้ลงคนว่า ขุดต่อยางออกดีบ่ตัดยางปลูกครับพี่น้อง ถามว่าขุดออกดีบ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ถ้าขุดบ่ ดีครับ แต่ว่าทุนเฮา สูงเลยครับการขุดต่อยางต่อยางเมื่อนี่มันตายแล้วนี่อยู่ประมาณสามปีครับเริ่มเปียสามปีสี่ปีครับ ถามว่าขุดดีบ่ดีครับมันอยู่ที่ทุนเฮาสิขุดนี่ครับอยู่นี่เพิ่นก็บ่ได้ขุดครับ ไถร่องกลางแล้วก็ปลูกพืชผสมผสานเลยครับ แถวๆนี้บ่มีผู้ใดขุดต่อยางครับเพราะว่ามันใส่ทุนสูง เรื่องของเลี้ยงครับ สองสามปีไปมันก็เริ่มเปียถามว่าขุดดีบ่ดีครับ แต่ว่าเฮาลงมาทุ่งลงเฮาสิขุดต่อยางเฮากับว่าลงทุนม่วนอื่นสิดีกว่าครับเพราะว่า แต่ลงทุนแป๊บ ลงทุนระบบน้ำเฮาก็หลายแล้วนะครับ ไปขุดต่อยางอีกเบิดหลายเลยครับพี่น้อง ต่อยางนี่อีก สองสามปีมันก็เปียแล้วครับพี่น้อง เปียลงครับปลูก บักอื้อบักฟักบักแฟงใส่สิดีครับพี่น้อง ก็สิมี ได้กินเบิดคุยางนะครับพี่น้องนี่ นี่แหละทั้งนี้ก็ปลูกบักฟัก บักอื้อ ข้างๆทุเรียนกับปลูกบักพริกนี่ครับอย่างละต้นเพิ่นก็ไม่ได้ปลูกหลายเลยครับนี่ อืม เป็นผสมผสานที่ลงตัวเลยพี่น้อง คือปลูกบักพริกอย่างละต้นจังซี่ ก็บ่ได้บ่ได้ซื้อเลยครับพี่น้อง บักพริกก็บ่ได้ซื้อแล้วข้าวโพดก็บ่ได้ซื้อ บักอื้อนี่ ฟักทองจังน้อยก็สิได้ขายครับพี่น้อง จังน้อยก็สิได้ขายบักแตงโมครับ นี่ ประเทศเกษตรผสมผสานนี่แหละครับนี่แหละคือว่า เฮ็ดผสมผสานในดีแห่งครับช่วงทุเรียนเฮาบ่ได้เก็บผลผลิตครับ คือว่าเฮ็ดเลยลงตัวครับเป็นแปลงที่ตัวอย่างดีครับ ทุเรียนพ่อใหญ่บัญชาบ้านเกษตรภูทองครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ไกลไกลอยู่แค่แถวนี้มีโอกาสก็มาแวะเบิงได้ครับ มาแวะเบิงมาศึกษาดูระบบน้ำได้ครับพี่น้องเพิ่นบ่ห่วงนะครับเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าให้เราออกซื้อแล้วบ่ออกครับพี่น้องเออ ผมขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายนะครับพี่น้องนี่เพิ่นมาถ่ายเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเฮาปลูก ทุเรียนแล้วช่วงทุเรียนเฮาบ่ทันเก็บผลผลิตนี่ เฮาสิเฮ็ดหยังครับมาทดแทนมัน ก่อนทุเรียนเฮาสิได้ผลผลิตนี่ ซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อฮอร์โมนฉีดทุเรียนนี่แหละครับม่วนนี่แหละครับตัว ตัวสิได้ ซื้อม่วน มาฉีดครับ นี่ล่ะ บานม่วนนี่ก็ปลูกเป็นข้าวโพดแล้วครับพี่น้องนี่นี่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เด้อครับพี่น้องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ ตัวนี้ปลูกบ่ได้ใช้ระบบน้ำนะครับปลูกใช้ฝนครับเพราะว่าเพิ่นปลูกใช้ช่วงหน้าฝนพอดีถ้าหน้าแล้งเขาปลูกก็ใช้เป็นระบบน้ำเลยครับระบบน้ำ ได้ครับ นี่ทางนี้ข้างนี้เพิ่นสิปลูก นี่ต้นนี้สิปลูกอันนั้นนะครับพี่น้อง นี่สตอครับพี่น้องนี่นี่แหละสตอสตอเพิ่นสิปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใส่ครับพี่น้องนี่แหละ พี่น้องครับ นี่ละสิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งหลายๆอย่างทุเรียนแปลงนี่เป็นแปลงตัวอย่าง ดีมากๆครับพี่น้อง อืม พวกยาพวกหยังนี่เพิ่นก็ใส่ยาอันควบคุมไข่นะครับปรึกษากันอยู่ครับพี่น้อง อืม มาแต่ยอดแดงออกมาพ่นเลยครับนี่ทั้งนี้ครับปลูกบักฮุงนี่ครับพี่น้องจักหน่อย จักหน่อย หน้าแล้งนี่ ก็สิมีทุกอย่างนะครับ แปลงนี่ ทุเรียนนี่บ่ทันถึงสามเดือนครับ สองเดือนกว่า ทุเรียนสิบสองไร่บ่แม่นทุเรียนสิบสองไร่แล้วครับเป็นสามส่วนนะครับดินพื้นนี่เป็นสิบสองไร่แล้วครับแบ่งเป็นสามส่วนปลูกสตอส่วนหนึ่ง มะยมชิดส่วนหนึ่งทุเรียนส่วนหนึ่งครับ นี่นะครับ ทุเรียนปลูกแค่สองเดือนกว่ามีครบหมดคูยางนะครับแปลงนี่ครับ มีครบหมดคูยางเป็นผสมผสานครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่โอ้โหคิดพอสมัยก่อนครับตะกแตน งามนะครับพี่น้องนี่ข้าวโพดบ่แม่นข้าวโพดน้ำหยศบานนี้ถ้าถ้าแม่นเบิดอันนั้นแล้ว เกษตรเป็นน้ำหยศนะครับพี่น้อง อ่านี่เพิ่นกับปลูกบางทีครับพี่น้องบ่ให้เว้นว่างเลยได้ดิ อันนี้ก็ปลูกบักทั่วครับพี่น้อง ปลูกวัตถุยางครับบักทั่วพุ่มบักทั่วหยังครับ นี่คือปลูก กสิเป็นแปลงตัวอย่างครับอย่าให้พื้นที่ว่างครับถ้าพื้นที่ว่างปุ๊บมันสิเกิดหญ้า ถ้าเกิดหญ้าแล้ว เขาเอาม้วนนี้มาทดแทนดีกว่าครับ เป็นผสมผสานครับ ในภาพพี่น้องเบิ่งนี่ ระบบน้ำบ่อครับ นี่ครับ ท่อตัวนี้เราใส่ท่อสองนิ้วครับพี่น้องนี่ ท่อสองนิ้วเป็นว่าว นี่ครับ ว่าวออกจากเครื่องครับ นี่ระบบน้ำแล้วแน่นอนแน่นะครับนี่เฮ็ดเทีเดียวกระจบเลยครับพี่น้อง ตัวเนี้ยนี่ตัวนี้เป็นเป็นใส่ตัวนี้ตัวสูบทุเรียนหดทุเรียนนี่เป็นใส่โซลาเป็นใส่ไฟฟ้าครับพี่น้อง นี่ ใส่ไฟฟ้าไดมิตซูสองแรงครับพี่น้อง สูบลงมานี่ครับนี่ล่ะคิดเบิ่งว่า เราจะใส่ไกลซ้ำเลยครับแปลงนี่ ท่อเมนนี่ตกสองร้อยเมตรครับแห้งครับ มันอยู่ที่ท่อเมนเนาะครับ น้ำสีแห้งหรือสีแห้งนี่ อยู่ที่ท่อเมนเนาะครับท่อเมนเขาหลากสุดไฮเลยบันเขาจึงแยกออกครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง ข้ามหูข้ามมาแยกออกนี่ก็สิเข้าใจครับ แยกออกเป็นเป็นท่อธรรมดา ใส่สปริงเกอร์ครับนี่เดี๋ยวพาขึ้นมาเบิ่งครับนี่ เป็นแปลงที่ระบบน้ำสุดยอดครับพี่น้อง ตอนในคลิปเนี่ยผมก็มาลงพี่น้องเบิ่งอยู่ ตัวนี้เป็นใส่ไฟฟ้าครับ บานตัวผุนเป็น ตัวสีสูบเขาเขาใส่บ่อไว้นี่ เป็นใส่โซลาร์เซลล์ครับพี่น้องนี่ โซลาร์เซลล์เดี๋ยวพาไปเบิ่งโซลาร์เซลล์ครับ มันเป็น ที่ว่า ประหยัดอีดีนะครับใส่โซลาร์เซลล์ เฮ็ดพร้อมเตรียมพร้อมให้นะครับบ่อ เตรียมพร้อมแม้กระทั่งโซลาร์เซลล์ครับนี่ โซลาร์เซลล์กับ สี่แผงครับนี่ นี่โซลาร์เซลล์สี่แผงนะครับพี่น้อง สี่แผงแล้วก็ เวลาแดดออก กระสูบเขานี่นะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันฝนตก เดือนนี้ว่ามัน ทั้งเดือนเลยครับนี่บนบริโหดดอกช่วงนี้ เดือนนี้ทั้งเดือนเลยครับใส่โซลาร์เซลล์สูบเขาบ่อ แปลงที่ ขนาดเททุเรียนในสองเดือนนี่ครับพี่น้องมีครบเลยครับบางทีพี่น้องข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ ครับนี่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกในร่องสตอครับ นี่เป็นปลูกสตอไว้ครับแปลงนี่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ ตัวนี้ปลูกสนาฝนครับข้าวโพดว่าในหดน้ำเลยครับพี่น้อง ข้าวโพดเพิ่นปลูกสนาฝนถ้าหนาแรงนี่ถ้าสิปลูกข้าวโพดกับปลูกได้ได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องวางระบบน้ำเป็นน้ำหยดนะครับพี่น้องนี่ ถือว่าเป็นแปลง ตัวอย่างที่ดีครับของผู้ใหญ่บ้าน เป็นตาได้รางวัลดีเด่นได้ครับพี่น้องแปลงนี้ อยากให้พี่น้องมาศึกษาอยู่ครับ ก่อนที่ลงมือปลูกทุเรียนครับ เฮ็ดแค่เดียวเฮ็ดให้จบเลยนะครับพี่น้อง อืมแปลงนี้น่าศึกษาครับพี่น้อง ทั้งนี้ก็ปลูกสตอครับสตอแล้วก็ปลูกพร้อมกันกับทุเรียนครับบางทีละใบดำปื้อๆเลยครับใหญ่ละ อืม แปลงนี้เอาปลายยางออกครับ แล้วก็ปลูก พืช ผสมผสานครับ พี่น้องก็ถามอยู่ว่าอัน ความยาวร้อยห้าสิบสองร้อยนี่ ไดมันสองแรงนี่แห้งบ่ครับพี่น้อง แห้งครับพี่น้องมันอยู่ที่ ที่เฮาว่างเม่นเนี่ยครับพี่น้อง ไดนั่นสองแรงนี่โอ้สบายเลยครับแห้ง มันอยู่ที่ว่าเฮาว่างเม่นเฮาว่างสุดบ่ ถ้าเฮาว่างเม่นบ่สุดนี่ก็สิน้ำบ่แห้งนะครับว่างเม่นไปเลยครับสองนิ้วสุดกลางไห้แต่ก็จังมาแยกออกแบ่งระหว่างกลาง ครับ จะไปว่างคางแล้วก็ ใส่แถวหนึ่ง สิบกว่าต้นนี่จังได้ก็บ่แห้งครับใดเท่าไดก็บ่แห้งครับถ้าเขาว่างเมนใหญ่บ่ได้ นี่ครับเมนใหญ่เพิ่น บ่มีไกลเลยครับนี่เพิ่นว่างเมนนี่ครับ นี่ออกจากบ่อมานะครับก็มาเข้ากลางให้แบ่งระหว่างกลางนะครับพี่น้อง ก่อนสิว่างเมนนี่ครับแบ่งระหว่างกลาง แปลงนี่ยาวครับ สองร้อยเพิ่นครับความยาวถ้าไล่บ่ผิดครับ หน้าทางแล้วกว่านี่ ว่างมาเลยครับนี่ทอสอง สุดไห้ สีแห้งหรือบ่แห้งอยู่ที่เขาแยกออกครับตอนนี้นี่เราแยกออกข้างละหกเจ็ดต้นมันแห้งเลยครับเพราะว่า หกเจ็ดต้นปุ๊บ บ้านเขาก็สิว่างเป็นระบบหนอนต้นละสองหัวอยู่แล้วเพราะว่าทุเรียนเขาใหญ่ต่อไปมันจะเป็นสองหัวนะครับพี่น้อง เป็นปลูกผสมผสานดีๆแห้งครับพี่น้อง สุดยอดดีๆเป็นแปลงตัวอย่าง นี่ แยกออกไปนี่ต้นนี้แถวนี้ก็สิอยู่ประมาณ เจ็ดต้นครับนี่นะ นี่เจ็ดต้นก็เป็นระบบสองหัวครับพี่น้อง นี่ในในร่องทุเรียนเราสิปลูก หมักแตงโม ฟักทอง มันม่วง ปลูกเป็นผสมผสานครับ ตัวอัน ตัวอันไอ้ ร่อง ไอ้สตอแล้วจึงปลูกเป็นอันนั้นครับพี่น้องปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ใส่เวลาอยู่สามเดือนก็เสียดครับกระเด็ด เก็บผลผลิตแล้วครับพี่น้องนี่ต้นนี้ก็ปลูก ฟักทองครับพี่น้อง เป็น นี่ฟักทองครับ ฟักทองแล้วก็เป็นแตงโมครับพี่น้อง นี่ละเฮ็ดผสมผสาน อย่าให้พื้นที่เฮาว่างครับพี่น้อง นะครับพี่น้องบักแตงโมพี่น้อง แตงโมอีกบ่โดนครับนี่ จังหน่อยก็ได้เก็บผลผลิต เบิ่งหนวดมันครับเขาเอิ้นว่าเบิ่งหนวดหรือเบิ่งมือมันครับ ถ้าปักแตงโมครับ ถ้ามือมันเริ่มแห้งก็สิแก่นะครับพี่น้อง ผมมาซ่อนฟักทองนี่ครับพี่น้องที่ละ หน่วยมันครับพี่น้องโอ้ย เต็มเลยครับพี่น้องแน่นอนแห้งครับ เป็นแปลงที่ศึกษาและเรียนรู้ได้ดีครับแปลงนี้ที่ละครับปลูกทั้งขางแล้วก็บ่อยว่างนะครับปลูกข้าวโพดโอ้ บ่มีมองพื้นที่ว่างเลยครับพื้นที่สิบสองไร่ครับ อืม ปลูกไปเรื่อยๆครับนี่แหละ สุดยอดของเกษตรผสมผสานก้อนบักทุเรียนเฮาสิเป็นหน่วยครับ ครับ นี่แหละนี่ บ้านเกษตรภูทองตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนเฮาครับ เป็นแปลงของผู้ใหญ่บ้านบัญชาครับเป็นแปลงตัวอย่างที่ดีอีดีครับ อยากมาให้พี่น้องอยากอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนั้นไปตอนนั้นท้ายไปแล้วตอนปลูกเลยครับพี่น้องอืมทุเรียนสองเดือนครับพี่น้องนี่ อยู่ที่เรารักษาแมลงยังให้ได้นะครับพี่น้องถ้าเรารักษาแมลงได้ กระจักสิง่ายยากยากก็เป็นง่ายนะครับพี่น้องอืมปลูกกันไม่ยากนะครับฝังลงสองบาทหนึ่ง ปลูกทุเรียนง่ายครับ ง่ายที่สุดคือปลูกทุเรียนครับบ่ต้องไปขุดบ่ต้องไปมัก เพื่อนมันสิยากตอนเขาดูแลนี่ครับ เขาดูแลให้สม่ำเสมอ พวกแมลงครับเพียจักจั่นเพียไฟไล่แดงเนี่ยนะครับปัญหาของทุเรียนครับ แต่ว่ากับพวกโรคล่ากับป้องกันไว้ครับเดือนละครั้งก็ดีครับพี่น้อง นี่ละ แปลงที่สมบูรณ์ครับระบบน้ำ สุดยอดนี่บางแตงโมครับพี่น้อง แต่บางแตงโมคักๆนี่แหละครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นไฮยางครับ ปลูกแตงโมครับ แตงโมพันธุ์นี่สุดยอดเลยครับนี่ เป็นผสมผสานนะครับเป็นพืชผสมผสาน ถ้าพอแต่เป็นปลูกพืชผสมผสานแล้ว การดูแลมันก็สิง่ายครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ปลูกพืชอย่างเดียว ดูแลมันก็ง่ายแมลงก็ซับซ้อนกันนะครับพี่น้อง จากที่สิเขาทุเรียนกันสิมาเขาฟักทองเขาบักโม่ก่อนเออครับ มันกับแมลงกับบ่หลายครับถ้าปลูกไม่ได้ปลูกอย่างเดียว นี่พวกนี้แหละครับบักพริก ใบดำปื้อๆเลยครับพี่น้อง เป็นแปลงตัวอย่างที่ดีดีครับพี่น้องสำหรับพี่น้องอยากปลูกทุเรียนอยู่ไกลๆกะมาเบิ่งได้ครับ สวนพ่อใหญ่บัญชาบ้านเกษตรภูทองตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนครับอยู่ตรงขามร้านของเก่าครับนี่ ครับพี่น้องมาถ้าเห็นร้านของเก่าเสียสม ร้านของเก่าซื้อของเก่าแม่นหรอครับตรงขามกันเลยครับพี่น้องขออนุญาตเพิ่นมาเบิ่งได้ครับพี่น้องมาศึกษาได้ครับพี่น้อง สำหรับผู้สิปลูกทุเรียน มันเป็นปลูกทุเรียนแล้วพื้นที่สิบกว่าไร่นี่ปล่อยให้มันว่างเปล่าครับพี่น้องเนี่ย มันสิเสียประโยชน์ไปครับสี่ปีครับ ถ้าเราสามารถปลูกได้คู่ยางพืชกิน ของกินครับ ปลูกของกินครับได้ขายแน่นอนครับ นี่ คนที่ จักหน่อยแล้วก็สิได้ขายเลยครับบักกือแล้วนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง สมบูรณ์แห้งครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง คลิปดีๆแปลงดีๆครับพี่น้องระบบน้ำพร้อมทุกอย่างพร้อมครับบ่ให้พื้นที่ว่างเปล่าครับพี่น้อง กลับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตาม คลิปดีๆ กดเป็นกำลังใจให้ กะสิมีเวลาไปถ่ายคลิปเด้อพี่น้องกดเป็นกำลังใจให้เพื่อสิได้ไปหาคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับพี่น้องสำหรับช่องน้อยๆครับเกษตรทฤษฎีขอจบสำหรับครับสวัสดีครับ